ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
Honda City Hatchback One Make Race 2021 ระเบิดความมันรถยนต์ทางเรียบ GPI Motorsport โดยบริษัทกรังด์ปรีซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน และบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด คัมแบ็กวงการมอเตอร์สปอร์ตอย่างยิ่งใหญ่ จับมือพันธมิตรเตรียมระเบิดความมันรถยนต์ทางเรียบ รายการ Honda City Hatchback One Make Race 2021 นำนักขับแถวหน้าเมืองไทยกว่า 30 คน ตบเท้าชิงความเป็นหนึ่งภายใต้สุดยอดโปรดักชั่นคาร์แห่งยุคอย่าง Honda City Hatchback RS ชิงชัยทั้งสิ้น 3 สนาม เริ่มวันที่ 22-24 ตุลาคม ที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตพัทยา พร้อมประเดิมสตรีทเซอร์กิตใหม่ PT ประจวบสตรีทเซอร์กิต จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในรูปแบบปิดเมืองแข่ง ศึกรถยนต์ทางเรียบรายการ Honda City Hatchback One Make Race 2021 เตรียมดวลความเร็วสนามแรกอย่างเป็นทางการไปแล้วระหว่างวันที่ 22-24 ตุลาคม ที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตพัทยา โดยถูกบรรจุเป็นหนึ่งในโปรแกรมของรายการ PT Magnetron Racing Series 2021 ภายใต้การดำเนินงานของ GPI Motorsport โปรโมเตอร์ความเร็วยักษ์ใหญ่ของไทย ที่จับมือกับค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยพันธมิตรหลักอย่างบริษัท SCS Industry จำกัด บริษัท B Quick จำกัด บริษัทโยโกฮาม่าไทยเซลประเทศไทยจำกัด บริษัทลิดไวท์มาร์เก็ตติ้งจำกัด บริษัทกูเทน PTE ประเทศไทยจำกัด บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนกุรุกิเรซซิ่ง ATP Motorsport ล้อเอ็นไกเรซซิ่ง ท่อไอเสีย ฟูจิซูโบ และ SC Motorsport นายอโนไทยเอี่ยมลำเนา ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ผู้อำนวยการแข่งขันเปิดเผยว่าการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Honda One Make Race ได้รับความนิยมอย่างมากจากแฟนความเร็วในเมืองไทย จากอดีตจนถึงปัจจุบันโดยในครั้งนี้ GPI Motorsport ในฐานะโปรโมเตอร์ได้สร้างโปรเจกต์ที่แฟน Honda และแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทย รอคอยอย่าง Honda City Hatchback One Make Race เพื่อกลับมาสร้างความมันและเร้าใจให้กับทุกคนอีกครั้ง การแข่งขัน Honda City Hatchback One Make Race 2021 เกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกฝ่ายที่ต้องการปลุกการแข่งขันแบบ One Make Race ในเมืองไทย ให้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งโดยเฉพาะภายใต้รถแข่ง Honda ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ที่มี DNA ของมอเตอร์สปอร์ตอยู่ในสายเลือด เราได้รับการสนับสนุนจาก Honda ป้อนรถแข่ง Honda City Hatchback RS สำหรับผู้เข้าแข่งขันกว่า 30 คน ซึ่งตอบรับเข้ามาในฤดูกาลนี้ โดยทุกคนล้วนแต่เป็นนักขับแถวหน้าของเมืองไทย ที่จะสามารถสร้างสีสันการแข่งขันให้กับผู้ชม นายอโนไทยกล่าวสำหรับตารางการแข่งขัน Honda City Hatchback One Make Race 2021 นั้น race 1-2 แข่งในวันที่ 22-24 ตุลาคม สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตพัทยา race 3-4 วันที่ 22-24 พฤศจิกายน 2021 สนาม PT ประจวบสตรีทเซอร์กิต จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ race 5-6 วันที่ 10-12 ธันวาคม 2021 สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตพัทยา ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด